พี่น้อง วันนี้สิมากินส้มตำ ตำแบบรสชาติผีบริเบง
มากับจน มากับไผนาง
มากับ เจนา
เจนา มามาขึ้นมาเลยจ้าขึ้นบันไดมาเลย บันไดก็สวยสวย
บ้านนางก็เป็นตาต้นยัดตกตาย
<laughs> เอามึงก็บ่มีตีนยุ้มปานนั้นบ่
บ้านมากันทีนี่สมันตอนใหญ่เธอเฮ้ย
แจ็คแล้วมึงว่าให้กูแก้กูก็แก้ไปตามเนื้อผ้า
ปวดพ่อบอกม่อหมักแต่งเลิศเลอเปอร์สืออะไรนะ บ้านบ้านของนาง
บ้าน
มาจ้างงานคนงานเพลงงานบ้านบ่จ้า
อันนี้บ่แม่นบ้านเทียงนาจ้า
หมอสิต้มข้าวเปียกบ่จ้า
แม่น
สมาหน่อยถ้ากินสีอีบ่จ้า
โอ้คันตีว่าหมอน้อยกะสิยากนี่หมอแท้บ่นี่
เส้นข้าวเปียกแล้วมันทงทำได้จ้าหมอน้อยป่านนั่นจ้า
เด้นี่นี่เฮ้ย โลนึง
เส้นข้าวเปียกนะหมอใหญ่ขนาดเท่ากับสามซักผ้ามันก็ยังเต็ม
มันอืดบ่เฮ้ย
แค่นี้กินไม่อิ่มไป
สบายดีสาวนา
โอ้สบายดี
มันจืด
โดย
เลยเบิ่งเด้เต่าก็พูด
มื้อนี้เพิ่นมากับหมู่เพิ่น
ไป
เออไผกูนะไผกูนะมอดเทื่อนึงแล้วมึงบ่มาจักเทื่อ
เต่าวัด ยายซูมาว่ายายซูมาว่ามันมาหักตายยังไข่นะมันบ่ติดดักบ่ติดนี่มันบ่เกิดนะ
บ่บ่แล้วกูทิ่มธาตุใหญ่อันชนมันใส่ปกโลด
ให้มึงไปซื้อเต่านะเต่าตื้นไปซื้อมาให้สแต็กย่างดักเต่ากับบ่สู้
กูเบิดไปแล้วชุดนึงเลยกูเมื่อยถ่ามึงเฮ้ย
ซื้อมาว่ายายซูมาว่า
จักแม่นมึงเฮ็ดอิหยังมึงน่ะตัวกูว่าว่า
บ่ได้ย่านเต่าอันหมอกก้นหมอกกำบ่จะเอาส่วนมันใส่
กูพสิยันกล้ามอิหยังหมอกูกล้ามอยู่แล้ว
น่ะไปใส่นี่นะบ่ได้อยากใส่ใส่ทาน
ท่านน่ะกูบ่ได้ลงเอา
เออให้เราไปเอาเด้อนางปานว่าดังพกดังไพ่ผ่าเด้อ
ป้า ตัวมันสิทิ่มท่านขะน้อยเลยเด้อนางนี่
นี่มันสดมันแบบดีเซลมาไก่เด้อมันควันอุดดัง
จ้าจ้าเดี๋ยวสิลงเอาท่านให้
ไม่ใช่ทานนะเต่า สุรสปลอมค่ะ
ปลอมนะได
อ่ะมันถกมันเท่ง่า มันกินเมื่อไรมันเข้ม
ตัวใส่แนวอื่นหลายเห็นเนาะ
คือของปลอมค่ะ คือของปลอมค่ะของปลอมนอกเลนแบบ เฮ้ยต้มเป็ดนะครับปีนี้
อืมอืมอืม
ไอเพชรวิส้มตำนี่เฮ้ย
แล้วแต่ตัวได้
แล้วแต่เด้อ
เดี๋ยวว่าได้ว่ามีผู้อยากนะ
กินอยู่ส้มตำนะ
ทำไมสั่นนะสองครกก็ไม่อิ่มนะจ๊ะ
ยังก็กินอยู่
ส่งกับซ้ำแต่เน้นเข้ากันนะแน่ แต่ว่าสร้างน้อยๆก็ร่อนก็ร่อนแล้วมีได้ดอกเพิ่งกินเพชรไม่ได้เนาะ
กินโยตำโลด
น้าเรากินเผ็ดบ่ได้บ่
โอ้ยแล้ววันดูมันขอจักโก
เออคันนู้นกูก็หยอก อีลามึงสิมาหยาบกูบ่ ไม่ได้ทำไมไถ่เลยเฮ้ย ไม่ไถ่ยัง
ตำเลยตำเลยจ้า ถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้อง
ก็มีลายนั่นแจ็คสันถูกจุดจะตายไปห้าเราพอเข้านะ
นางว่าก่อนสิลงน้าน่ะสีเข้า
นี่สิบสามสอบสแต็กว่าท่าน ดำหน้าว่าท่านแล้วสแต็กเขาเบอร์สิบสามสอบไปซีไหม
แล้วเฮ็ดหน้าลายนางว่า
มันลายข้างหน้าจะกินลาย โพดโพว่ากินถ้าว่านางนอนกินบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
ต่ำยังบ่แล้วอยู่
เอา นึ่งข้าวนะคุณสาวเราก็ต้องพูดแล้วมาไวขึ้นมาซ้อยๆแล้วก็นึ่งอี
อื
ก็ไม่ได้ว่ากินกินแล้วแล้วลงไปดำนาแล้วเยอะซ้อยๆในสิบโมงแล้วคือมีฮอตที่เอ็ดขึ้นมากินก่อน
ม
โอ้
นะมันเป็นคนอยู่บ่นะ
ให้กับอาลีได้แค่
ฮะ
อาลีได้เพื่อเราขึ้น
มีแต่มึงนะกินลายนะเฮ้ย
กินมันคือคนลูกไฟคือกันกันเห็นว่าปะมัดก้าเลยเห็นขึ้นเหินเนี่ยมันตอนนี้ขึ้นได้แม่แล้วเพื่อเหินไป ไปหนังยองย่อสรุปแล้ว
เข้าเล่านึงบ่ได้ขายเพิ่นว่า
เขาเราหนึ่งบริการจ้าสักแต่กาซีเทอละสิบสอบมันไม่สิซีคือมูสองสามสอบสี่ห้าสอบ
โอ้ บ่ได้ธรรมดา
ข้าวสิบสามสอบคือพวกข้าวหมดหนักเต็มไทยเนาะ
สอบบ่แม่นสอบกระปุ้นน้อยๆนะบ่เฮ้ย
สอบเวียดค่ะ
แนวนั้นบ่ กลัวมันบ่แม่นคนละละมึงนะ
ถ้าสั่งกันได้ค่ายข่าวตัวเนาะ
น้ำลายแตกพี่น้อง
แต่สมาน ใส่กับสิบสองเม็ดเด็กวะมันกับบริษัทเนาะ
แทกมึงละบ่
เฮ้ยมาสี่มากูเนี่ยเฮ้ยเป็นตาเสียบอีแล้ว
ไปแม่นะไปซิมให้มันแน่
ยิ้มจางก็เก็บจะบอกกูมา
แต่เสียบอะไรที่ชั้นหนึ่ง
เสียบไว้ประเดี๋ยวเขาไม่ไถ่ยังดี เห็นเลย จางก็เก็บบอกมาบอกมามีพอประเดี๋ยวเขาว่า ถ้ามีแซ่บเฮ้ยไอ้กูจะซื้อเอ็ดเนี่ยมันยกโป้สกุมรู้จักภาษาแบบนี้นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บนะพอด้วยเธออี
พอแล้ว
เฮ้ยมันหลอกกูด้วยมันแซ่บด้วยกูสีบ้ง
แซ่บ
แต่มันเรียกว่าแซ่บของกันไม่ต่ำมืออะสะ
เขาต่ำยอเพิ่นซื่อ
โอ้เพื่อจะมาฮอตทองมูแท้
เผ็ดแล้ว จ้าอ๋อให้ก็สี่บาทเด็กกับเพชรแล้วพอแล้วครับ พี่เยินมีมากินนะมันนี้ รู้พี่เยิน
ๆเฮ้ยจอกเอามาแน่
บอบอบอจอกอยู่พวกนี้
มีบ่
เออจอกยางนะดิ
เห็นอยู่บ่
ฉัน
ลงมาลงมา
กูให้แล้วข้างกูตกมาได้กินมีซูหมอนกูเสียดาย ไม่ได้พี่น้องกินต้มข้าวเปียกหมอใหญ่ไงแต่ว่ายังกินบะอิ่มอยู่มันแซ่บ
นางว่า ไม่ธรรมดานะคะท่องตาใหญ่กว่าท่อง
จ้า ตาใหญ่กว่าทอง
ไปกินอยู่ห่มไหมพี่น้อง
ตาใหญ่กว่าทอง พูดไม่สักก็ได้อัน อันนั้นเนาะ ได้ไปแล้ว
ว่าไปเรื่อยมึงนะ
มีเป็นรถดีดอง ได้ไปเลยกินเลย
รถซัว
ได้ไปเลยขนมมาเซอร์มันจังหมัน
รถซัวบ่
ขนมขนมก้อนนะ
บ่
ขนมมาเซอร์จะก้อนสองก้อนโอ้ยอร่อยมากมาก
น้ำมันพืชกูก็มีมึงคือบ่ใส่ว่ามัน
นอกก็บบอกเนาะ ตาดโพดโพบงม่วงหมักแตง น้ำมันพืชเดี๋ยวมันโนคือขนมปะจ้า
อ่าก็แป้งนัวดันลงตี้
เนาะกูลบไปเอาน้ำมันพืชไปเสื้อบอก
มันบ่
ไม่ว่าหน้าต่ำกระเทียมมาเจียวอีจังน้อยมันจังหอม
จักแหละกูกับแม่น้องแค้นเจียวให้แล้วก็พอ
เนี่ยเพราะมันที่เริ่มน้ำมันพืชติดหม้อแล้วมันหลงอันนี้ โอ้ ยก็ยังไม่แซ่บกูจะมียินอยู่คนเดียวกันดิ
แซ่
ตักสัก
เฮ้ยขวดน้ำมันคือบ่มาน้ำเยอะ
หัวกันตักใส่ถ้วยนะไม่ได้ตักอะไรเธอกูยังได้ตักใส่คูกไม่กินใส่กระจานกระมังนี่
ได้ได้ได้เอาเลย
แต่ละมั่งกินสดรวยๆ
อันใจ
มามาน้องคำ
สบายดีพี่น้อง
นาน มามามาน้องคำ สบายดีแล้วล่ะก็มากิน
เตียงนี่มันห่มด้วยนี่นะ
ห่มจ้า
แต่คือกิน
เรื่องอะไรจะไม่ห่ม
แต่คือกินใบสมอนั่นแหละเนาะผักนะ ผักคาด
แมนแมน
ครับผม
เป็นตะแซบเป็นตะแซบ
กินให้เบิ่งในสมสิแซ่บ
เฮ้ย
พักกันเต็มโตกมันสิกินเบิดอยู่บ่
เพื่อจังหวะถือแดดเตียงนะ
อย่าห้ามไปเสียอีก
นี่อามาว่างี้มันจะห่ม
ห้ามเรื่อยเปื่อยมึงนะ
แต่มันเป็นตาแสบได้ลมกับเป้าได้นะโอ้ยมันมีแสบ
เอาห้ามห้ามสบนักดอก
เฮ้ยมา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 ครับ อันนี้นะมันมีถือหงจุ้ย ไปเดินมา
มา ให้เพิ่นหามก่อน
มาเดินมามาเดินทางกู
อ่ะสู้
มา
สู้หามสองคนอ่ะสู้ให้ลีลาอยู่หันละ
ด้านย่อทางลมมาเลยเออ
กูจะปินล่างเธอปินหน้าเธอเฮ้ย ก็ปินหน้าเธอจะมันร่ำ
<laughs>
มองไปจังหวะอยู่ทางพูน
ผู้วันนี้พี่น้อง
มาเด้อหามออกกวยจ้า
เมนูเตียงเตียงบิน
บ่อใหญ่เด้อจ้า
<laughs>
ผมยาหาท้องในบ่าวแขกยามันนั่นนะ
ฮะ
เขาแล้วหาท้องในสิ
โดยโดยโดย
ไฟไหม้อีว่ะ ฮะ
เออเฮ็ดไข่นี่เหมือนเมื่อจะสิเก็บอ่าวนี่ไรซ่าอยู่
เน็ตอ่อนอยู่
เออ
แล้วมันกินยา
เฮ็ดไข่ออกมือแรงสิเก็บเมื่อปริง
หา
เออเดี๋ยวตั้งเด้อค่ะ
มีห่าดอก
นอกจากตั้งห้อง
โอ้ยตัวนี้มุนละนางเหยียบ
เฮ็ดให้เอาหน้ากากบ้านให้สิกิน
เออมือแรงสิเก็บอ่าวเมื่อปิ้ง
โอ้ยเอาไปให้มันใหญ่ก่อนให้มันบาดมือจะเอา
ห่าหกดอก บ้าบ้าบ้า
มือไม่
แม่แม่น้องแค้นว่าอยู่วันพื้นเตียงแล้วลืมแล้วนี่นั่น
น้อยอีนี่เนี่ยมันมัน
มือแรงเสียเมื่อปริ้ง
ให้มันใหญ่ก่อนกว่า
ลงมือลงมือจ้า
ว่าหนอดเจ็บสิโล
ฮะ
เอาเห็นก็เจ้า
บ้าบ่ แม่น้องแค้นว่าว่าให้เก็บเมื่ออยู่
เฮ็ดก้อนแล้วเลยสู้ดี
มื่อได้หาเตียงน่ะก็สิหันอีกเลย โพดว่านางสองคนบ่ธรรมดาเพื่อสิกินได้หันอยู่ว่าแม่นยัง
จะไปนั่งมองได้อีกเด้อบัดนี้เด้อ
อีกอีกนะว่าว่ากันอีกก็มีอาการความแล้วก็จ้า
เลยเลย มากินน้องคำ
มาเฮ้ยมาเออกูจะเป็นแซ่บ
แต่อยากกินข้าวเปียกก็เอาถ้วยน่ะไปตั้งห้ำ
เออคนแรกก็จะหาเพิ่นตั้ง
จองก็มาอยู่บ่นาง
มาจ้า
อ่า เออนบเอาน้ำเพิ่นเด้อหามเด้อ
งูมากินให้กูได้มา ห้ามเอาบอสิตาเขาบอ
เอาเอาตั้งให้รถตุ้ย
ไปนะแม่
หัวง่ายแค่
โอ้ยหมอน้อยยันบอกอีมาเลยตัวกับอันนั้นเด้
เอา จับลูก
เอาไม้นะเด้ซี่ให้ใส่กันแล้วให้มันมาจับโทรศัพท์
สบายดีพี่นางกินตำมังหุ่งน้ำกันเด้อจ้า
จ้า
ไม่เห็นเลยอยู่
เจ้าแม่นางนอนตำนะคะ
แซ่บกับแซ่บ
เจ้าแม่นะว่า ยันตะบอิ่มกินยังก็ได้
เยอะจะแม่ทองใหญ่
ผักบงก็เอามาแต่บ้านพวก
บ่ ผักบงเดี๋ยวมาจากบ้าน
เออ
กับหมักพริกนี่หมักพริกแดงๆ
โทษเนาะเสียมากินบางอยู่
เลิศเลิศเปิดเซอร์นาง
เสียมากินอยู่บางทีก็โคตรว่า ช่วงที่เจ้าคักขนาดเนาะ
อืม
ที่ตะพรมบ่ได้เห็นเนี่ยเลย
ฮะ
เห็นแต่พรม
เห็นแต่ผม
บ่เห็นแต่
ถ้ายังแต่ผมน่ะ
ก็เดี๋ยวเห็นกันนะ
แต่บ่ได้ถ่ายผม เอาถ่ายคอคน
ถ่ายคอ
บ่เห็นผมนั่นแหละ
ไฟหมอกปากกูกินลายอางับอางับเหมือนเนาะ ใครจะเคยกินข้าวมือซ้ำหวด
โจ๊กไม่เข้านะมันได้มันก็กินได้
ฮะ
ที่ว่าเขาคูโพ่ปะ
บ่แล้วคันอันเออเพื่อนเจ็ดแปดปากความกินนะแม่นความลาวเออ
แม่นความ
คันเฒ่าละแม่นผู้เฒ่าเลยล่ะ คันอันทำเจ้ากำลังเลยถึงเฒ่ากันนะ
กินมีเป็นเวลาเวลาเฮ้ยเท่าไหร่กินมื้อเช้าแต่ถ้าเพจยังมันกินอันเนี้ย
นะ
เออแล้วละพ่อ
กินลงลำนากินน้อย
เอามาให้เขาดิ
ฮะ
ช้อยๆจะน้อยเยอะเพื่อเพจและซ้ำเธอที่เธอ
แล้วแล้วละพ่อถามปู่ดู
อืม
งานมาสแล้วได้
เออจะจับไว้ไปทันแล้วกัน
ยังยัง
อย่างน้อย
ยังหน่อย
จน
เพื่อ
เข่ากู
ก็มา
เพจนะ
โพ่
ป้อน
เพื่อยังพอ
ฮะ
นะติ
กินนะได้กินลำอยู่ช่องซ้ำเธออันนี้ได้เฮ้ยกินข้าวนะ
เพราะมึงจึงบะโจ๊กเข่ากูมันโพ่มันน้อย
ปวด อ้าวเออกับโจ๊กเออก็อันเท่าเธอในรุ่นเดียวกับในเฮือนในเฮือนกับโจ๊กลงไปมันแน่นี่หมอหนึ่งบ่สบายเขาบอก
อืม แม่นบอกอะไรให้นั่นไหนเหรอ
อืม ผูกแขนข้อให้มัน เอาเครื่องใส่ตันมาผูกข้อให้มัน
บ่เห็นระบาด
น้องคำน่ะไปทางเพิ่นลูก
เห็นแต่ลา
ไปทำผมไว้ลูก
ทางเพิ่น
เครื่องใส่ตันมาผูกข้อให้มัน
เห็นดีเลยเห็นสาวสามคน
เห็นบ่ เออเห็นสองสาม
ดูนะเอามาป้อนให้นะ
ฮะ
ป้อน
ป้อนยังโตนะเออ
น้องข้ามก็อยากตอนอยากทาย ไม่ให้ปากว่าง
ตากล้องนี่เนาะ
ก็อยากเห็นเนาะ
อืม เอากินเหรอ
แซ่บนางเห็นนะ
แบบ มันยองนาง มันยองนางมาแต่หนาเป็นโลโลละโลสิมด
นาง
ตรงละโลกับเบิด
นางวันละข่าวเล่านึงมันละค่าชมนางว่าแล้ว
โย อันนี้ได้เข้ากับสิพ่อช่องร้อยสองกับบริการน้ำบาดน้ำเมืองกินเพื่อฮอด
แปดปากเนาะกับอะไรมาได้เนาะ
เพื่อฮอดย่ำเกี้ยวอะไรสิเบิดอีเลย พอฮอดย่ำเกี้ยวนะข่าวเก่าบริอังเราพอสิบมิด
เบอร์ตัวหนึ่งข่าวนะเมื่อละสองหวดบ่
มือเศร้านะสองหวดแล้วมาไว้ขึ้นมาช่วยเลยหนึ่งอีกหวดหนึ่งแต่ละมือ
เออนะ
เป็นชามเนาะ
นั่น ไม่ใช่แบบมันไปพอกิน
เออก็เป็นความลาวนะ
อืม
มันกี่อยู่หนึ่งจ้าหมดอยู่ห่างกับมันเพี้ยนกับบ่ได้ไปลงหน้า
เออ เออ อันที่ว่าพอดีชามถวดนะ
อืม
มือเลี้ยงกันตั้งหาก
อืม
จำเขาสิเฮ็ดงานเหรอเนาะเฮ้ย งานน้อยงานหนึงแล้ว
อืม ถึงนะถึงนะก่อน
เดี๋ยวแปดปากก็เป็นความลาวนั่นแหละ
เดี๋ยวผู้จะนอนอีกเลย
กูว่าอยากไปดำหน้าซอยมึงอยู่กูยันมึงหนึ่งข่าวลายแล้วมึงสิมีแต่ผู้หนึ่งข่าวนะผู้หนึ่งอีกต่างหาก
เรื่องราวเนี่ยไม่มีปัญหา ถ้าเห็นคน
หมดแล้วแปดปากมันโมได้หน่อยได้ผู้ใหญ่
ถ้าเห็นคนมาหน่อย หนึ่งกลาง เปิดเธอกันแล้ว
ไก่ตัวดีอันไก่นะคะประตูแล้วนะหันไก่ตัวละโลเนาะ
คันเห็นคนมาแล้วก็เอิ้นใส่กันแล้วก็มาตื้มพื้นหนึ่งก็มาเขาตื้มเด้อให้บ่พอเด้อชายขึ้นไปเด้อโดดได้
อืม อ่า
แล้วจันมันบ่อิ่มเลยห้อย ย่านมาขึ้นไปจีจกว่าใครไปจึงปืนให้เจ้าห้อยสร้างก็ว่าแบบบ่ได้เอาเด้อเด้อ
นะอยู่ทางไหนนะชุบ
กูก็บ่ได้
เฮ็ดทางขึ้นแล้ว
เจ้านะติดบ้านบ่
บ่ได้ใส่ให้อัน
โดยในทางขึ้นในห้วยนี่
บ่ได้ใส่ให้ร้านสาวนะอัน
เออ
ไปเสี่ยงติบเขาไว้เนาะยามตอนบ่ายนะ
อืม อืม
แล้วให้นั่งขึ้นไปเลยแบบมีติบเขาติบเดียวเลยบ่เลย
อืม
สิโมโหแล้วเล่นนาๆเนาะ
โย มือนั่นเด้บอกให้เขาหนึ่งเก่าแล้วเขาบ่หนึ่งเขาลืมซักขึ้นไปเพราะว่ากำลังหากระตุกเขามาเพราะว่า จกกองได้กับเว้าจกกองได้กับเว้า
น้องคำเห็นจะดีมันจะตกลงแต่หมอกเขาเปียกแล้วโทรศัพท์อ่ะ
เย้เดี๋ยวจะปิดได้ลูก อย่ามาไอ้ที่เขาออกเขาโทษออกเออ
จกมาได้แบบว่าเว้าจกมาได้แบบว่าเว้าว่ากินย่อมยอมกูก็ขึ้นเนื้อ
เอา
เขาก็อยากนั่ง
ใส่ใส่ขากินกับมือ
เออ
อืม
อยากนั่ง
พี่น้อง
นี่นี่มันที่จบแหละ
ที่เขาเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางหน่อยนะนางกินเยอะมาก
จ้า
เหล้าเข่าเหล้าหนึ่งไม่พอนะคะ
จ้านางเจ้าแม่ท้องใหญ่
เป็นยังไงเฮ้ย
ฮะ
ง่ายแท้
ฮะใส่สิบสอง
คือว่าบ่ได้ง่ายเท่าสั้น
ใส่ใส่สิบสองเมตรฉันกินนะ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
ท้องมันใหญ่แต่ฉันกินลาย
เป็ดนี้บัดนี้เป็ดบ่
โดย
ไปให้ปูไป
พี่ก็คือบทพีตะกี้มึงตายอยู่บ่คำ